ถ้าภาวนาไม่ถึงขั้นปรมัตถ์มรรคผลพระนิพพานเกิดได้ยากนะลูกนะ เพราะหลวงปู่จ่อสิ่งเดียวนี่ไม่ได้ไปจ่อสิ่งอื่นนี่ นี่ก็คืออรหันต์นี่ก็คืออรหันต์วันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับการก่อการสร้าง นั่นแหละเพราะครูบาอาจารย์เราก็มีแล้วตั้งแต่ไปฆราวาสมานี่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีนี่ จิตเราก็รวมแล้วรวมเล่าจนจิตเราเข้าเป็นฐานที่แน่นปึ๊กตั้งแต่เป็นฆราวาสจะว่าไง เราไม่หลงโลกหลงทางอีกแล้วนี่ คือไม่เสื่อมอีกลูก ทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนี่ คือไม่มีคำว่าเสื่อม คือไม่มีคำว่าเสื่อมจากทางมรรคทางผล ไม่มีคำว่าเสื่อมจากพระรัตนตรัย เพราะสิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัย มันทำลายสักกายทิฏฐิ ตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วลูกนั้นแล้วมันจะหลงโลกหลงทางได้ยังไงนี่ปณิพานแค่เอื้อมปณิพานแค่เอื้อมนี่มันสว่างอยู่นี่เนี่ย นั้นพอมาหนีออกจากบ้านมามันจึงตัดสินปัญหากัน นี่ลูกเขาขอโอกาสวันนั้นน่ะ หลวงปู่ทำไมทำทำไมจึงกล้าพูดเนี่ย อ้าวไม่กล้าพูดได้ไงก็มันเป็นความจริงนี่ หลวงปู่ไม่ได้อวดอุตริมนุษยธรรมนี่ หลวงปู่ไม่ได้ว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์นี่เราว่างั้นอยากเป็นพระอรหันต์ แต่เมื่อเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้ามันก็จบเกมการอยากก็จบสิ้น อยากเป็นพระอรหันต์ก็จบไม่มีแล้วความอยากต่างๆยุติอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไป ไม่เกิดอีกดีกว่า นั่นพอเกิดมาก็มาแก่มาเจ็บมาตายมาพัดพรากเก่ามันนะ มีอะไรดีนี่เกิดมาก็มีอะไรมา หาอยู่หากินไปแค่นั้นเองผลสุดท้ายเวลาตายก็ต้องวางทุกสิ่งอย่างทิ้งทุกสิ่งอย่าง ผัวสุดที่รักเมียสุดที่รักลูกสุดที่รักทรัพย์สินเงินทองที่หามาด้วยความลำบากก็ต้องทิ้งหมดไม่เห็นมีได้อะไรนี่อะไรเป็นตัวยึดจิตต่างหากใจต่างหากนั่นลงตรงนั้นแหละ มันมีอะไรได้ไปนี่ดูเนี่ย จะไปกลัวอะไรลูกเราพูดความจริงนี่ เราไม่ได้ว่าเราเป็นพระอรหันต์นี่ นั่นน่ะนี่ปฏิบัติไปเห็นอย่างนี้อย่างนี้พูดเพื่อเป็นธรรมทานให้กับนักปฏิบัติที่กำลังกระเจิดกระสนดิ้นรนหาครูหาบาอยู่นั่นเพราะเราไม่มีครูไม่มีบานี่ เราจะว่าไงอ่ะ พูดขึ้นก็บอกว่าอวดอุตริอย่างนั้นเลย ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอรหันต์นี่ ไม่ได้บอกว่าทรงฌานญาณชั้นสูง ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้วิเศษที่จะทำเครื่องรางของขลังออกขายนี่ลูก นั่นน่ะ ก็เป็นผู้นี่ผู้ปฏิบัติตามหลักคำสอนผู้เจ้าผู้วิเศษผู้เจ้านู่น นั่นน่ะผู้พิเศษก็คือพระสงฆ์นู่นน่ะผู้พิเศษก็คือพระธรรมหลักคำสอนผู้เจ้านั่นปฏิบัติตามที่ลูกพิเศษแน่เลยนะ นั่นวิเศษจนไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายไม่เกิดอีก นั่น คุณธรรมที่วิเศษ ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ที่เป็นถาวรวัตถุ ไม่ใช่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่ลูก นี่มีในคำสอนนี่ เออก็สร้างไปก็เป็นบุญเป็นกุศล เห็นที่พักที่อาศัยก็ไม่ได้ว่าที่จะลืมนะหลักคำสอนทำไมเราจึงพากันตัดทิ้ง ทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง สร้างศาลาร้อยหลังพันหลังออกทานนี่สร้างเจดีย์ร้อยหลังพันหลังออกทานก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลแปดเพียงวันหนึ่งนะลูกนะ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งซึ่งเป็นอุโบสถศีล ทำไมพวกเราตัดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าออกหมดแล้วนะ มีแต่ผลทานผลทานมาอย่างสร้างเจดีย์ใหญ่เพื่อ บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุอรหันต์ก็สาธุ ก็ไม่เข้าไปเข้ากายก็สาธุดีเลิศประเสริฐฟ้า แต่บางครั้งก็มันก็เกินไปจนทำลายหลักคำสอนนะที่ น่าจะแยกแยะด้วย นั่นเจดีย์ที่สร้างบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุอรหันต์ก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากก็เป็นหน้าที่ของพวกเราก็ใช่ก็สาธุ แต่พูดถึง อย่าทำลายหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่แท้ที่ แยกแยะตัวนั้นให้มันถูกต้องตามหลักคำสอนนี่ ให้เอาภาคปฏิบัตินั้นออกมาเผยแผ่ให้มากๆปฏิบัติตามหลักคำสอนนะ นี่ทานนี่ก็มีแล้วของพวกเรานี่ เจ้าขนาดไหนอีกล่ะ ทานกับหมูกับหมา ทานให้คนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากทานให้กับสัตว์เดรัจฉานมันก็ได้บุญหมดนั่นแหละ ทานให้กับหมาจรจัดกับสัตว์เดรัจฉานต่างๆมันก็ได้บุญได้กุศลหมดนั่นแหละลูกนั่น แต่ ทานที่ได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือทานให้กับผู้มีศีล คำว่าผู้มีศีลนี้แยกด้วย ศีลห้าบริสุทธิ์ เวลาเรา เอาสิ่งของไปให้ผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์เราจึงได้บุญมากได้อานิสงส์มากศีลแปดบริสุทธิ์เราก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากเห็นไหมล่ะทานให้กับผู้มีศีลนั้นจึงจะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย พระที่มีศีลบริสุทธิ์ เราทานแล้วเราก็มีอานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับเราทานกับคณะสงฆ์และพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล เดี๋ยวนี้พระศีลบริสุทธิ์ไหมล่ะ พอก็จะถามลูก ยังจับเงินจับทองอยู่บริสุทธิ์ไหมล่ะ ยังขุดดินดายาอยู่บริสุทธิ์ไหมล่ะ ทำเครื่องรางของขลังขายอยู่นี่เป็นเดรัจฉานวิชานี่บริสุทธิ์ไหมล่ะลูก ยังไปเล่นหุ้นเล่นบ้องฟืนบ้องไฟเล่นการพนัน ยังไปขับรถเล่นยังกินข้าวทุกเวลา ยังมีโทรศัพท์โทรศัพท์แก๊บแนบหูเสร็จหาผู้สาวอยู่ดูเอานะลูกนะ ไหนล่ะบริสุทธิ์เนี่ย บริสุทธิ์ไหมล่ะ พระยังไม่มีความละอายเลยอ่ะ พระเจ้าบอกว่ามาทำบุญกับข้าพเจ้าทำบุญที่บุญกุศลให้กับวงศาคณาญาติที่ตายก่อตายใหม่ จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากลูกพิจารณาเอานะลูกนะ ได้บุญหรือได้บาปแทนลูกนะ เป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยไหมพระเรานั่นน่ะ ถ้าพระไม่มีความละอายใครจะมีความละอาย ถ้าพระไม่มีพรหมวิหารสี่ไม่มีความเมตตาใครจะมีพรหมวิหารสี่ไม่มีความเมตตา เนี่ยพระต้องพร้อมพร้อมหมดจึงจะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ พอหลวงปู่ขึ้นก็บอกว่าหลวงปู่อรุตริว่าหมู่ว่าคณะหลวงปู่ไม่ได้ว่าหมู่ว่าคณะ หลวงปู่ต้องการผู้ที่มีศีลเสมอกันผู้มีธรรมเสมอกันผู้มีทิฏฐิเสมอกัน เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาจะเหลืองเหลืองและมั่นคงเท่านั้นลูกนะ ไม่คิดที่จะกำไอ้ว่าหมู่ว่าพวกว่าอะไรไม่มีนะ